สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปอิ่มอร่อยกันที่ร้าน AudreyCafe and Bistro สาขาสยามเซ็นเตอร์ชั้น สี่ วันนี้ผมซื้อโปรบุฟเฟ่จาก Hungry Hub เป็นชุด starter ในราคา หกร้อยเจ็ดสิบแปด บาทต่อคนรวมน้ำเปล่า เอ้ยไม่ใช่น้ำเปล่านะครับ เรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีเครื่องดื่มพวก soft drink นะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ซึ่งถ้าเรามาช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยคนจะไม่เยอะแล้วก็รออาหารได้ไม่นาน วันนี้ผมจะสั่งเป็น สเต็กนิวซีแลนด์สั่งมาสองซอสนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งซอส พริกไทยดำแล้วก็ซอสเดบารีซึ่งจะเสิร์ฟคู่กับมะเขือเทศย่างแล้วก็เฟรนช์ฟรายถ้าเกิดใครไม่ชอบทานเฟรนช์ฟรายเนี่ย ไม่สั่งได้นะครับ ส่วนการเนื้อเนี่ยเราสามารถสั่งย่างได้ว่าเราต้องการความสุกแบบไหนนี่ผมสั่งเป็น medium rare ซึ่งย่างออกมาได้ดีเลยนะครับ อร่อยมากๆ อันนี้เป็นยำแซลมอนนะครับ เป็นยำไทยลักษณะคล้ายๆลาบ ซึ่งรสชาติเนี่ยน้ำยำเนี่ยอร่อยมากแซ่บจริงๆ อันนี้เป็น baby พิซซ่าแซลมอนรมควันไข่กุ้ง แป้งบางกรอบชีสเยิ้มอร่อย อันนี้เป็นยำส้มโอ เนื้อทอด รสชาติใช้ได้ครับ อันนี้เป็นสปาเกตตี้เส้นดำซอสอาราเบต้าก็อร่อยเช่นกัน ส่วนของหวานทาน shortcake มะยงชิด แล้วก็เครปโอวัลตินลาวาซึ่งขนมหวานเนี่ยก็อร่อยทั้งสองอย่างเลย วัตถุดิบดี รสชาติอร่อยคุ้มราคา